กดดันเลยครับ
ไปครับเฟิร์สวันครับเจอกดดันมาและเรสเข้ามาด้วยครับเฟิร์สวันเข้าไปก่อนครับและนูนูงัด 3
ยก3ครับอุ้ย
โอ้และดีฟอเอ็นมายิงยิงยิงเอาแล้วมันไม่ชิงครับนูนูต่อยไปไม่โดนและขอไปเก็บครับการคอขับครับนูนูเก็บอัด
อุ้ยอุ้ย ดูดู อ๋อ เปิดมันมา
และเฟิร์สวันมาช่วยและเก็บจันเรสไปหนึ่งและนูนูโอ้โหห้อยพระอะไรวะน่ะตรงกลางครับยื้อกันไปครับยิงจังหวะนี้ครับตัวอาร์กเลสไปครับได้หนึ่งตัวครับแต่ว่าคนซ้ำไม่มีครับหวายังเก็บอันติอยู่เลยนะครับในขณะที่เกเตครับมาเจอหน้าเจอครับและเกี่ยวไว้ไม่สำเร็จโอ้ดิฟเอ็นยิงกันแต่ว่านูนูครับเก็บได้ครับเสียเจอไปครับแล้วลำคุณนายบิดเข้าไปแต่ว่าใครครับยังมีจังหวะหลบได้เกเตวาร์ปใส่ตัวของดีฟ็อกเอ็นครับแล้วเฟิร์สวันไปข้างหลังครับแล้วสวนกลับมาจังหวะนี้ครับดูดีเสียมา4ครับมาแล้วดับเบิลเทอร์ไปโดนโทนี่ครับ
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ได้ไหม ได้อะ โอ้สวยครับนูนู เปิดวันมา บ่ง อุ้ยล้างเลยครับอุ้ยดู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 
กะว่าใครก็จะเอาและลากมาสองครับนูนูครับดูเมคเพย์มาได้เอเลสครับแล้วเก็บโดยดีฟ็อกเอ็นโอ้โหนี่โอ้โหแล้วเขายังมีเกิดอยู่3คนครับถ้าเขามี6ชีวิต
โอ้โห โอ้
1-6ครับนูนุจะสร้างปาฏิหาริย์หรือจะทำอะไรได้หรือเปล่า
ช็อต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 
โอ้และช็อตไปช็อตไปต่อครับแต่ว่าคลิปกลางเขากำลังจะดันเข้ามานูนุเข้าไปช็อตใจกลางวงแล้ววัดใจใส่ตัวของฮานครับเก็บได้1 ชีวิตแล้วใช้
วัดใจครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
skill ไปเก็บข้างหลังโอ้โหนะครับแล้วเขาโชว์
เฮ้ย เฮ้ยเอาเกิน กดพรีไฟวิ่งหนีเพื่อนกันแล้วมาอุ้ยจะตายครับเฮ้ยจะตายแล้วบินมาแบบ8 เมตรเข้าไปเลยเข้าลานบินรันเวย์ที่ดีคือรันเวย์ที่ได้บินโฟอติฟรี
ยิงปั๊ม
นิโต้ติฟรี
คลิปมาคลิปมาเว็บมาข้างหลังครับไปใส่
เวฟมาครับเฮ้ยเบิร์ดอะไรพี่ ไล่ไล่เฮ้ยมาเล่นมาเล่นตาย
บาเลตตายครับด้านขวาครับดิฟอกยิงดิฟอกยิงยิงยิง
เฮ้ย หัน ฟรีอยู่ ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปได้ไหมไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไทยแลนด์
ได้เอาไป แน่นอนแล้วแน่นอนแล้วไทยแลนด์ไทยแลนด์
มาแล้ว ใครจะมาก็มาไว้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 
ยิงบาทและ AIC 2021ได้กับทีมบุรีรัมย์
ว้าว
ว้าว13 ล้าน